เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังเสียงท่อ TNT สามร้อย นะครับ โดยไม่ใส่ปลายท่อ ใส่แต่สลิปออนนะครับ ว่ามันจะลั่นแค่ไหน เดี๋ยวผมจะเร่ง ห้าพัน รอบก่อน เร่งพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เราก็จะฟังเสียงแค่ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ